ไทโขงมื้อนี้ครับ พาพี่น้อง มาเยี่ยมมายามมาเบิงอำเภอพังโคนครับ ต่อจากสว่างแดนดินมาจากทางอุดรครับ สว่างแดนดินแล้วก็เข้าสู่อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร นี่คือเขตพังโคนครับ ทางซ้ายทางขวาตึกรามบ้านซ่อง ความเจริญ ด้านเศรษฐกิจ ด้านความเป็นอยู่ ใหญ่อีกอำเภอหนึ่งครับ นี่คือพังโคนสกลนครสำนักงานเทศบาลตำบลพังโคนโอ้ใหญ่ครับ
ใหญ่มากดูดี
ทางซ้ายมือที่ว่าการอำเภอพังโคนนี่โอ้สร้างครับสร้าง ตัวใหญ่พังโคน นี่เบื้องซ้ายเบื้องขวาครับอำเภอพังโคน ยาวไปน้ำถนนครับความเจริญไปน้ำถนนใหญ่เข้าสู่จังหวัดสกลนคร นี่คือพังโคนวันนี้ครับพังโคนวันนี้ ให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งน้ำกัน ที่พี่น้องบ่เคยมาบ่เคยเห็น อำเภอพังโคนไทยโขงจับภาพมาฝาก เอามาไว้ให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งน้ำกันครับ นี่คือพังโคน อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ทางขวามือกับโปรเต็กเพิ่น ร้านค้าร้านขายคึกคักครับ คึกคัก นี่คือพังโคนวันนี้ พี่น้องเห็นน้ำกัน อีกจะน้อยก็ฮอด โอ้กำลังสิฮอดแยกไฟแดงตัวนี้เนาะ เดินหน้าไปสกลนคร ครับ
เลี้ยวซ้ายไปวานรนิวาส
ครับ
เลี้ยวขวาไปวาริชภูมิ
นี่คืออีกหม่องหนึ่งอำเภอหนึ่งครับ ของสกลนคร ซ้ายบนขวาครับ แยกไฟแดงพอดี นี่บนซ้ายบนขวา ความเจริญของ อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร ไทยโขงวันนี้นำมาฝาก ขอบคุณมาก สวัสดีครับ